สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชม นะครับบรรยากาศบรรยากาศครับเทศกาลสงกรานต์ นะครับมื้อนี้พาเดินทางครับ มาหาช่างคม นะครับท่านผู้ชม พามารับชมครับ โค้งสุดท้ายนะครับผม เลขเด่นเลขวิ่งช่างคมก็ถือว่าแม่นได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมามาสาม นะครับจับคู่บ่เขา นะครับมาหาช่างคมตั้งแต่ตองวดแล้วครับอ่ามื้อนี้มาให้ช่างคมย้ำให้อันนี้อยู่หน้างานเพิ่นท่านผู้ชม นะครับเพิ่นรับงานอยู่พี่ นะครับพุ่นนะครับเด็กน้อย เล่นสงกรานต์แล้วบ้านเฮา นะครับผมเข้ากับบรรยากาศฮ้อนๆท่านผู้ชม อ่าเอานะครับ เข้าไปหาช่างคมน้ำกัน อ่าทั้งใดล่ะเห็นยางอยู่นี่ <laughs>
หน้าบ้านแล้วครับ
หน้าบ้านนี่บ่มุมไหนฮะมุมอ่า
มันบ่มีดอกหมองมุมนั่งเลย
บ่มีมุมหนังเลยบ่ <laughs> ศาสตร์ก็บ่มีบ่
สาดก็บ่มี อ่า
เออ
ประตูเพิ่นเองในบ้าน
เออ
บ่ฮ้อนในบ้านฮ้อน
เออ มันจะมีวังนังนี่มุมนี่จักหน้อยก็ได้นี่
นี่ล่ะ
อ่า
ในในน่ะ
นี่พอสั่งเอา
ครับผม
นี่ข้างในครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ผู้ชมมือบ่าวเขาคนเตรียม
เอา
กล้องโอ้
ใส่เสียไล่มาอย่างเดียว
แฮ แฮช่วงบ่าย
สิพาไปแห่ ต้นเงินน้ำกันค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่ใส่ละ
แห่อยู่บ้านแม่พ่อสร้าง
อืมเอามุมไหนมุมนี่บ่
นี่เด้มุมนี่
เอาปูน
ตัวเขามุมนี่บ่
อ่าในบ้านก็ได้เพิ่นเปิดบ้านอยู่
พุ่นย่างอ้อมอยู่
เออ
โอ้ ก็ต่อขั้วบ่พ่อนี่
เออ
โอ้เป็นเฮ็ดขวด
บ่มีวังนังท่านผู้ชมหาวังนัง
อืม
นี่มันบอกที่แรกอยู่
อ่า
นางมันบอกออก
อืม
อาจจะมีเสียงดนตรีนะคะ
อ่าเอานี่แหละ
งานสงกรานต์
เอาเพิ่นเปิดเลยดิพ่อสังนี่เพิ่นเปิดประตูแล้ว
มา
มามาพี่มาพี่ เออ ครับครับเนื้อพี่พ่อสังมาพี่พ่อสังเออ นั่งได้อยู่มุมนี่เฮ้า
เปิดไปอยู่ไอ้คนยางอ้อมเฮียนอยู่นี่แหม
เออ เอาเพิ่นเฮ็ดหยังนี่พ่อสัง
เฮียน
ต่อบ้าน
ต่อบ่นี่ละมุมนี่ละพ่อสังเฮ้า นั่งได้อยู่
บ่ได้กวาดเด้
เฮ้ยสาดเฮาปูก็ได้
นั่งนั่งทั้งโต๊ะนี่ล่ะ นี่ได้สาดหลายเออ
เออปูสาดนั่งกับพื้นนี่ละ
เออเอา
อืมจะง่ายครับผม อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของหัวหน้า
นี่นี่
เอออยู่นี่เบิดนี่แหละ
อืม
ของหัวหน้าเฮา
อืม อ้าวนี่พ่อสร้างนี่ละเอ
เอ
อ
อใครแน่บัด
ขอบคุณครับผมขอบคุณครั้บ
โอ ยประตูเปิดได้อยู่กัน ก็ปิดไว้คนยางออกเฮียนอยู่นี่นะ
เปิดพัดลมให้
เปิดแอร์
บ่บ่ต้องบ่ต้องเปิดก็ได้ครับผม
เปิด
เอาพ่อสร้าง
ครับ
ครับ อ่าน้ำมาฝากพ่อสร้าง
น่ะ
อ่า
ว่าให้ได้ยินว่าปิด
พ่อสร้างเอามาพี่เอามาบ้างพี่ก็ได้ทั้งพี่ทั้งพี่
ร้อย บริการดีครับ
อ่า อ่ะสวัสดีครับพ่อสัง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ่า
ค่ะ
สงกรานต์กับประยุทธ์บ่พ่อสัง
หัวหน้าสั่งลุยไหม
ลุยเลยเอาเราพ่อสังเนาะ
เออ ครับ
อ่าเอางานไปก่อน
เออ
งวดที่ผ่านมา มาแต่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งเนาะพ่อสังเนาะ
ครับผม
มาแต่สามอ่า
ครับ
ฝันดีบ่หลังจากปล่อยตัวเลขแล้ว
ช่วงนี้บ่ได้ฝันเลยครับ
บ่ได้ฝันเลย
เออเพราะว่าเฮ็ดงานกลางเว้นเฮ็ดงานกลางคืน
อ่า เออ
โอ้
ช่วงนี้เร่งงาน
บุกงานหนัก
เออ
เออเร่งงานหนักอืม
เออ เลยผมมีเวลาฝัน
อ่าเอามามื้อนี้ให้พ่อช่างคมเพิ่นย้ำให้ละกะ
ครับผม
เอาเลขเพื่อนพ่อช่างได้มาแล้วบ่
ครับได้มาแล้วครับผม
เอาท่านผู้ชมนะครับเลขเพื่อนพ่อช่างคม อ่าลงให้คือเก่า
ครับผม
ลงให้คือเก่าเอาให้พ่อช่างเพิ่นย้ำย้ำพี่น้องงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเอาพ่อช่าง
ครับผม ผมไปวิ่งไปแปดกับเก้า
ครับ
ผมมักลักแปด
ครับ
ผมก็เน้นให้แปดหนึ่งกับแปดสองที่ให้หาจับจองลอตเตอรี่กัน
แปดสองหรือแปดสามพ่อช่าง
โอ้ยแปดสาม
อ่า
ครับผม
แปดหนึ่งกับแปดสาม
ครับผม
ครับ
ที่ผมบ่วงเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามจะได้มากะลักเก้านี่ผมว่ามันดัง
อืม อ่า
ก็เลยบ่อยากวง
บ่อยากวง
ครับผม
ก็ก็เลยเน้นคือตัวเน้นนะครับคือแปดหนึ่งกับแปดสาม
ครับผม
เลขวิ่งนี่แปดกับเก้า
ครับ
อ่าอืม
วันนี้
ลักเก้า
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
ครับผม
อ่ามักได้ใจมักตัวใดล่ะพ่อสร้าง
แปดหนึ่งนี่ครับ
อ่า
กลับไปตัวนี้แหละครับตัวเก่าผมนี่
อ่า เมื่อนี้จะมีตัวเน้นให้อีกบ่หรือจังได
เอาเอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเก้าสาม
เอา
อืม
พ่อสร้าง
ครับผม
อืม
คือถ้าว่าโค้งสุดท้ายเลย
ครับ
คือสิบ่กลับหัวอีกหรอกที
<laughs> ออกหกสามเราออกสามหกอย่าว่าเป็นหกสามอีกได้เก้าสามนี่ก็ได้งวดที่แล้วพอสร้างก็ให้สามเก้าทำชม
อ่า ครับผม
ให้สามเก้ามาสามหก
อ่า
อืมสามตัวห้าเก้าสอง
ครับผม
นะครับสี่แปดหนึ่งเน้นสี่แปดหนึ่ง
ครับ
อ่าท่านผู้ชมเอาเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับหรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆนะครับจับมาใส่เลขวิ่งพอสังคมแปดกับเก้า
ครับผม
เราพอสั่ง
ครับ
เลขวิ่งยังเดินดีมาทุกงวดนะครับผมงวดที่แล้วกับมาสามนะครับพอสร้างเพิ่นจับให้สามเก้า
ครับ
มักสามเก้าแล้วเพิ่นมาหกสามเอาบาทนี่ให้พ่อสร้างเพิ่นเขียนเลขเพื่อนพ่อช่างให้อ่านะครับ
มีมี
นี่เลยครับใจเลย
ครับผม
อ่าเพื่อนให้มาพี่น้องเลขเพื่อนพอสังคม โอ้วิ่งเก้าตรงกัน
คือจกออกจาก ถุงเมื่อกี้
ครับ
อยู่นี่เพิ่นเป็นบุญพร้อมบ่พ่อ
โอ้ยบุญสุปีไหมบ้าน
อืม บุญใส่สงกรานต์เลย
อ่า
เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่
ไอ้ มันได้ ไม่เมื่อวานไปอยู่ในบ้านเลยเว้ย
อ๋ออันนี้อันนี้เพิ่นเมาเฮ็ดหมดเลยบ่ภาษาได้จังได
ครับเพิ่นมาเวท
อืม
นี่นะมันเห็นเน้นหลักศูนย์นะ
อืม เอานะครับผม เพื่อนให้มานะครับท่านผู้ชมอันนี้เลขเพื่อนให้มาของพอสร้างเพื่อนพอสร้าง
ครับผม
นะครับอ่า สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม วิ่งเก้า กับศูนย์เด่นที่ศูนย์
ครับ
บอกว่าสร้าง
ครับ
อ่า จับคู่ตัวไหนพอสร้าง
ไอ้เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่แต่มันว่าให้เน้นเล่นติดสี่
ครับ อ่า เน้นติดสี่แต่เลขวิ่งนี่เด่นศูนย์
เออ ครับ
อ่าติดสี่กันเน้นนะครับคือศูนย์สี่
กับเก้าสี่ครับ
กับเก้าสี่
อ่า
อ่า เพิ่นให้เน้นให้เน้นติดสี่
ครับ
อืม
ให้เน้นว่าบอกว่าให้ติดสี่
อ่า
ผมก็เลยมักศูนย์สามนี่แล้วผมว่า
เอา
ผมไม่ขี่เราเองเนี่ยนี่ปกติไปขี่นี่นี่
อ่า ปกติคือเพิ่นให้เน้นติดสี่
ครับ
อ่าแต่ว่าเด่นศูนย์อยู่แต่ว่าให้ให้ติดสี่คือศูนย์คือศูนย์สี่เก้าคือเก้าสี่
อ่า อ่า ครับผม
อันนี้ศูนย์สามนี่เพราะสังคมมักส่วนตัว
โอ้ผมเลยขี่เราเอง <laughs> บอกตรงๆเลย
<laughs> เออ เออเอาอันนี้ทำชมแคปหน้าจออันนี้ของพอสังคม
เออ ครับครับ ตรงกันตัวเดียวนี่
ตรงกันที่เก้าสาม
อ่า
นะครับตรงกันที่เก้าสามเลขวิ่งตรงกันที่เก้า
ครับ
อ่า นะครับ
แต่แต่มันว่าให้เด่นติดสีเนาะมันก็มีศูนย์สี่กับเก้าสี่เท่านั้น
อ่า ครับ
นะ
แต่พอสังคมมือนี้มีเน้นให้คือเก้าสาม
ครับผมเพราะว่ามันมันตรงกับตัวนี้เลย
ครับ ตรงกันกับของเพื่อนพอสังคมท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับของพ่อช่างนะครับเลขวิ่งท่านผู้ชมผู้ใดมีเลขติดจับใส่นะพ่อช่างเด่นแปดกับเก้า
ครับ
นะครับเด่นที่แปด นะครับแปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม
ครับ
นะครับผมหลักเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
ครับผม
นะพ่อช่างเพิ่นเน้นหลักแปดเน้นค่าคือแปดหนึ่งกับแปดสาม
ครับ
นะครับหลักเก้าพ่อช่างเพิ่นเน้นที่เก้าสามมื่อนี้เน้นให้เก้าสาม
ครับ
นะครับสามตัวห้าเก้าสองกับสี่แปดหนึ่ง นะครับเน้นที่สี่แปดหนึ่งท่านผู้ชม นะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องนะครับเผื่อได้โชครางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ นะครับลอตเตอรี่หาตัวใดงวดเนี่ยพอสั่ง
ผมแปดหนึ่งแล้วครับ
หาแปดหนึ่ง
ครับ
ได้ไปลอตเตอรี่
ได้ได้ได้ใบเดียว
ได้มาแล้วพอสร้างได้มาแล้วพี่น้อง
อ่า
ผู้ใด อ่าถ้าเน้นตามพอสร้างพอสร้างเพิ่นหาแปดหนึ่งลอตเตอรี่นะ
ครับ
ผู้ใดมักแปดสามเก้าสามก็หาติดไว้นะครับเก้าหนึ่งเก้าสองก็อย่าลืมเด้อแปดสองทำช่วงเบาเถามักนี่เด้พอสร้างทำมักแปดมักแปดสอง แปดสองกับแปดหนึ่งอยู่แต่ว่ามักแปดสอง อ่าท่านผู้ชม
เอาบ่มากว่าเก้าสอง
เก้าสองกับมักอยู่ตรงกับเลขฝันพี่สาว
บ่ น่ะ
เออพี่สาวกับฝันได้เจ็ด เจ็ดเก้าสองบ้าง
อืม
ว่ามันเจ็ดเก้าสองนั่นล่ะค่ะ
อืมตรงกับตรงกับเลขฝันพี่สาวท่านผู้ชม
ครับ เพราะว่า
อ่ามักอยู่
ที่ผมบ่วงรักเก่าผมมามันดังอยู่แล้วเลยบ่วง
อืม นะเพื่อนให้มาท่านผู้ชมงวดนี้นะครับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่มีงวดเข่างวดหลุดได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับงวดนี้เพิ่นให้เก้ากับศูนย์มาเลขเด่นเลขวิ่งชนกับพอสั่งที่เก้าแต่เพิ่นเน้นศูนย์
ครับผม
นะครับแต่เพิ่นย้ำพอสั่งว่าให้ติดซี
ครับ
เน้นตัวติดซี
ครับเน้นติดสี่
เพิ่นจับ จับคู่ให้เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ถ้าตัวเน้นเพิ่นพอสั่งกันว่าเอ้าคือบ่ขีดศูนย์สี่เพิ่น
นะ
บ่แม่นบ่
เก้าสี่
อ่าเอ้ยศูนย์สี่เพิ่นเพิ่นเน้นอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเก้าสี่นี่เพิ่นก็เน้นให้กันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ อ่า ครับ
อ่า
วันนี้ให้เน้นติดสี่ไหม
ให้เน้นติดซี
ครับ
อ่าแต่พอสร้างบ่ขีดใน
เออ
เอฟ ซี
บ่ครับผมมาขีดเอาเลยส่วนตัว
อ่า ขีดเอาส้นตัวมักศูนย์สาม
มาศูนย์สามเนี่ยอ่าถ้าว่าศูนย์เนี่ย
อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับอ่าเพราะช่างคมย้ำให้แล้วนะผมโค้งสุดท้ายยังท่านได้ฝันบ่พอสร้าง
ครับผม บ่ครับ
ยังท่านได้ฝัน
ครับผม
อ่า แต่ว่าเลขเพื่อนให้มาเพื่อนเน้นติดซี
ครับผม
อ่าเน้นติดซีแล้วพี่น้องเด้อมั่นใจบ่พอสร้างหมด
มั่นใจครับผมผมก็มั่นใจสู้งวดล่ะแต่ว่ามันหัก
เออ
หักมาแต่เลขวิ่งอะ
เออเป็นเป็นสูตรคำนวณเนาะพอสั่งเนาะ
เออ ครับผม ครับ
ถ้าพอสั่งเพิ่นหูเพิ่นไก่คู่เดียวพี่น้อง
ว้ายคู่เดียวเท่านั้นเออ
อันนี้ให้ตามสูตรเป็นแนวทาง
ครับ
ถ้ามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆคือเบาเทาว่า
ครับผม
เอาขอบคุณพอสร้างครับผม
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
กราบขอบคุณเอฟ
ครับ
ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม พอกันคลิปหน้าให้โชคให้มานนะครับสวัสดีครับ